สบายดียามเช้าเด้อ บรรยากาศยามเช้า ก่อนอื่นหมดก็ต้องให้เห็น ทองอุไรเหลืองเอิมเริ่มนะ ทางนี้หล่นหล่นแล้วกระโปรงไหมอีกแล้วนะฮะกระโปรงด้วยดิ ทางนั้นเริ่มสิหล่นแล้วเบื้องนั้น หล่นแล้วก็สามมือเหลืองอีก เห็นมากกดอกหลักไม่มอนนะตัดนี่แหละกระโปรงคือเก่านี่ ตัดแล้วกระโปรงตัดแล้วกระโปรง บ่ตายพี่น้องเอ้ย กกก่อนนี่ ตัดจนจำเหงา ยังขึ้นนี่คือเก่า บรรยากาศสดใสยามมื้อเช้า สงัดตอนเช้าบ่มีลมสงัดดี หมักเพชรก็เริ่มงามหมักลินก็เริ่มเป็นดอก หมักเขือมาแต่เฮือนนางอ้นหมักเขือข้างกบ เขียวอามลาม เตาถ่านเพิ่น เพิ่นเอาปูนอันเพิ่นสาปูนใส่เมื่อคืนนี่แล้วเพิ่นจะเอาขี้ดินคั่วขี้ดินทางในออก แผนการเพิ่นนะ ดับไฟไว้ได้นี่ เอาปูนโอบ อันนี้ไว้เห็ดบอนเจาะจกถ่าน โอ้อุ่นซุยๆแผนการเพิ่นเห็ดแบบนี้อีกเด้อเตาถ่านเพิ่น เตาถ่านเตาเพิ่น อันนี้โต๊ะเพิ่นที่หายได้ ได้หกสอบ ได้หกกระสอบ ถ่านเพิ่น ได้ไปเอากันนะเครือยานางมาหยิบ เตาที่มันแตกแล้ว เพิ่นก็มาเห็ด มาเห็ดใหม่ บ่ถิ่มได้ เห็นบ่ มาเห็ดใหม่ก็ดังได้ สีมือเรา เห็ด เอาขี้ดินเอาขี้ดินอันนั้นได้ทางในนี่ใส่ขี้ดินแล้วก็เพิ่นอันเอาปูนแปะบางๆทางนอกซื่อๆอันนี้นะ แล้วก็มาเจาะบนนี้ออกเป็นหู แม่ยางปีโป้ หึเจ้านี่ดื้อแท้หึ หึ วันนี้ก็ แม่วันสิพาไปเบิ่ง เพื่อนนางจ้อยเด้อ สิไปเพื่อนนางจ้อยเพื่อนแม่มอน บอกมาว่า ไปถ่ายเพื่อนนางจ้อยนางแอเนี่ยให้เห็นเนี่ยว่าซั่น เป็นได้ใดละเดียวนี่ <laughs> มันยังดีหรือมันพัง เพิ่นอะไรเป็นผู้เฮ็ดให้เพื่อนแม่หมอนทางเยอรมัน เฮ็ดให้ตั้งแต่หลายปีเลยละ ช่วงนั้นเด้ เอฟ ซี เก่าก็อาจจะฮู้เนาะ ลูกหลานเขามาใหม่ก็บ่ฮู้ เพื่อน แม่หมอนอยู่ทางเยอรมันเด้อเฮ็ดให้ แล้วก็กับน้องทางอเมริกา ซอยสื่อบนอยู่บนนอน <laughs> ปีนั่นนะ ชายข่อยเป็นผู้เฮ็ดขเบิ้ล ในงานเฮ็ดก็ได้ ไปเบิ่งนำกันเป็นได้ได้ยินแต่เพิ่นว่าว่า เพื่อนเฮาก็ ลุหมดแล้วฮักหมดแล้วว่าซั่น หมอนบ่ไปจักเทื่อเด้บ่เคยมาเล่นเฮือนเขาจักเทื่อ อันนี้เพื่อนเพิ่นให้ไปถ่ายแล้วก็ไปถ่ายให้เบิ่งซะ เพิ่นจะเห็นเป็นได้ใด นี่ก็น้องสารวม น้องสารวมบทบาท ตั้งเฮือนละบ่ เออตั้งเสาเฮือนละเนาะ
โอ้ยแม่จะเอาเข้าใกล้เลยกว่า
อืม
อ้าวก็ตั้งไว้นี่แหละเนาะ
น่าเอาบ่พิงไฟ
โอ้ตื่นแต่เช้าเลย
มาหอดเฮือนนางจ้อยนางแอเด้อพี่น้องเป็นได้ไดสบายดี
สบายดีพี่น้อง
อืมเป็นได้ได
อยู่ที่นี่แหละ
คือว่าเฮือนลุเฮือนพัง
เดี๋ยวลูก
<laughs> เออทั้งหมดเป็นนั่นนี่
ลูกแล้วไม่อัดมันเปื่อยถือคนเออไม่อัดปูมันเปื่อย
ไม่อัดเลยเนาะตะกี้เนาะ อันเดพี่น้อง
อันนั้นก็ผ้าพกเอามันลม
เออ นี่แหละมีแมวจักโตนี่
สี่ในช่อง
โหสี่โตหุ่นบ่แมวนะ
น้อยช่องใหญ่ช่อง
น้อยสองใหญ่สอง
เออลูกว่า
นี่แหละเออมันลงหมดแล้วเนาะอันนี้นะ
เออมันลงมาแล้วมันรู้
มันลงหมดแล้วอันนี้นะ โอ้ยไม่อัดนี่มัน
มันถือพ้นแล้วมันเปื่อย
ถือพ้นถือน้ำ
ข้างในบ่ถือก็ยังเปื่อย
แบบนี้เนี่ยถ้าเสียเหตุใหม่เนี่ยต้องซื้อไม้นะ
แม่เป๊ะ
ไม้ไผ่บ้านมาซักผ้ามันจะดีกว่าไม้อัด
มันแข็งกว่า
เออมันจะแข็งกว่า เออ โอ้ย ขาเฮือนอันนั้นหมดแล้วเนาะ
พอเฮือนกระลุกไปเลย
เออก็หลายปีเลย
ไม่อันนี้มันไม่อ่อน ไม่ค่ะไม่แก่บ่เป็นหยัง ไม่อ่อนแล้วมันเป็นอันนี้
นี่ขาเฮือนค่ะ อันเด เบิ่งเอาเด้อเฮ้ยจังถ่ายให้โตเบิ่งเด้อเด้อเฮ้ยต้น นี่ อ่า อ่า ผาเฮือนผาซานสิแหละ โดนแมวอยู่ใน แมวใหญ่ก็ยังไม่ได้ตื่นเด้อพี่น้อง ป้าตัว ป้าหมดเนาะทางหลังเนาะเอ
เออว่าแต่ไหน
เอ
ไม่อ่อนมัน
อ
มันอันนั้นถือโคแล้วมันทุ
ฝนตกมันสู้บ่เปียกบ่ดิ
เปียกแล้วทำมา
ฮะ เปียกบ่ทางนี้นะ
เออ
ห้องน้ำเป็นได้ได้ห้องน้ำนี่ใส่อยู่บ่
ใส่อยู่
อืม นี่ ออกหมดผาขาดเบิด
แล้วก็ซีก็ยังรู้อยู่ มันลมพัดแล้วมันคุออก
โอ้สังกะสีก็รู้
มันบาง
เนี่ยทางนี้เอาผ้าห่มกั้ง
เอาผมขังลม
ขังลม อันนี้ ลูกเออถ่ายให้เบิ่งเด้อเฮ้ยเด้อตัวเบิ่งเด้อเฮ้ยเด้อ นี่แหละให้เต็งถ่ายให้เบิ่งกับเต็งสิถ่ายให้ตัวเบิ่ง <laughs> นางจอยนางเอ เมดผุอะไร ผุอะไร อืม ผุหมดแล้ว อัน สีขาดเบิด อันนี้ก็เอาผ้าขังลม ทางพ้นพิษกันเด้อพี่น้องเพื่อนผม บ้านหลังนะพิษกัน ไอ้น้องแม่ลูกพิษกันในนี่แหละ ใครก็เป็นมืดนั่นแหละบัดยามหายากกันเนาะ อืม ดินนั่น สวนป่าเพชรสวน ลุงแพงผลเลี้ยงแบะ หัวหน้าไฟฟ้าสุรบดเด้อ นี่ เลี้ยงแบะเลี้ยงงัวได้แบะหลายเนาะลุง โอนฟ้าแต่แบะเพิ่นไม่ได้ตัวใหญ่ๆ โอ้ คันมีหัวในปลูกผักปลูกหยังอยู่ในนี่ได้นี่
ได้แล้ว
หัวพอยังคือว่างเมื่อไรคือฮักเมื่อไร
เอามันละหัก
หัวฮักผัดบ่แซมบ่หยัง แซมมันเฮ็ดหัวคือตะเก่านะ ปลูกผักปลูกมะพริกมะเขือใส่กระเพาะได้กินได้นี่มัน
เสียหญ้าก่อน
เออ เสียหญ้าออกปลูกให้ได้น้ำน้องสะหิวขึ้นมาหด คือไก่น้องแบบนี้นะ อืม เอาหมกเพชรเบียกเพชรมาปลูกใส่เครือมันยังใดมาใส่นี่ ห้องไผ่ต่อยังไม่ใส่
ใช้น้ำนี่นี่แล้วใช้น้ำตะเพียงแล้วต่อลงหน้าแล้วแล้วเราหายใช้ช่วงนี้เด้
เออ ต่อลงหน้าประเตียง บัดนี้บริใส่น้ำลาวแล้ว อืม บรรยากาศ งามมื้อเช้า หมาพ่อน้อยใช่นะ นี่แหละ จักจักปีแหละอันเฮ็ดกระท่อมมันนี่นะน้อยนะเอ
นี่ได้สี่ปี
ฮะได้แล้วเนาะ สามปีเนาะ มองสามปีนี่แหละ สามปีกูกลัว
สามปีปลาย
เออแม่นแหละสามปีปลาย อืม ลุหมดเลย สังกะสีทางเทิงหันนังดีบ่ทางเทิงบ่นอนนะ ยังดีตัวนั้นเนาะ มีแต่โตมุงเคลื่อนคู่ออกมานี่ ขาดสนเบื้องนั่น ทางในมันน่าสีขาดเนาะ อันอันนั้นนะมาพาไม่เหียนะ เออมาอยู่
มันไม่อ่อน
ฮะ
ไม่เข้ามาเห็ดนะมันอ่อน
เออแม่นอยู่ไม่บอกแข็งอ่ะ
ไม่บแก่
เออไม่บอกแก่แม่นควมนี่
ไม่บแก่แล้วมันเปื่อย
พี่ช้างผัดอยู่ทางในก็ยังเปื่อยโอ้เนาะ มด แมวก็ไม่แต่ตัวใหญ่ๆ อืมนี่แหละ
แม่วันนี้และอันมันหาเขากินให้พระเจ้าเลย
เออมันคาบได้ปูได้ปลาคาบมาให้มึงเหรอไ
กลับมาเออไม่วันนี้ไม่ง่าย
เออได้ปลาก็คาบมาให้ ได้หนูก็คาบมาให้ได้กบก็คาบมาให้ผู้เจ้ากินพี่น้องเลย จะมันจบแมวเพิ่นนะ เออ แม่ต้นเพิ่นให้มาอั่นถ่ายให้เบิ่งสบายดีเพิ่นแน่
สบายดีแม่โตที่ถั่วจะไปส่งประมอน
<laughs> ไปถ่ายเฮือนน่ะนางแอกับนางจอยให้เต็งเบิ่งแน่เพิ่นว่าให้เพิ่นสบสบายดีแล้วแน่เด้อ
แต่อาทิตย์มา
นี่แหละมาถ่ายให้เห็นแล้ว คนงานเราเห็ดให้เพบ่ได้เด้ นี่ยัง <laughs> อ่าโอเคเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้เด้อ มาถ่ายอันเฮือนให้เพื่อน แม่มอนเบิงทางเยอรมันเพิ่นอยากเห็นกับ ผลงานเพิ่นนั่นแหละเห็ดให้แม่แอเห็ดนางจ้อยแล้วก็ น้องสาว นางเล็กอยู่อเมริกา ซอย เฮือนหลังนี้ บนอยู่บนนอนเป็นหมอนเป็นหยังกะ อืมน้องสาวซอยกับมีเพื่อนซอย นางแอ อันนี้ความคิดของเพิ่นให้แม่มอนมาถ่าย ก็เลยมาถ่ายให้เบิ่งเนาะเดี๋ยวเพิ่นจะเห็นแบบสภาพมันเป็นแบบใดแล้วเดี๋ยวนี้ ได้ยินแต่นางแอบอกว่าเพ่หมดแล้วลงหมดแล้ว <laughs> อ้าวโอเคเนาะ บาย
บาย